สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสำหรับมือใหม่หัดลองของ เล่นกับรายการ ToyRannosaurus เย่รายการที่จะพามือใหม่ที่มีใจอยากหัดเล่นของเล่นอาทิเช่นโมเดล figure หรือไดโอรามา ไปพบกับการสรรสร้างผลงานแบบง่ายๆ DIY ได้เองที่บ้าน สำหรับแขกรับเชิญของเราใน EP นี้ได้แก่เจ้าซือตาจาและจาโลดาจากเรื่องโปเกมอนซึ่งเจ้าซือตาจานะครับเป็นโปเกมอนประเภทพืชร่างแรก ส่วนร่าง2เนี่ยจะมีชื่อว่าจาโนวีและร่างที่3ก็คือเจ้าจาโลดานี่เอง โดย EP นี้เราจะนำนางแบบทั้งสองมาเป็นต้นไอเดียในการสร้างสรรค์ไดโอรามาธีมป่าดิบชื้นกัน สำหรับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมมีดังนี้ 1. โฟมเพื่อใช้ในการทำฐาน จานพลาสติก หาซื้อได้ตามร้าน 7-Eleven ทั่วไปเพื่อใช้ในการทำฐานและกำหนดขอบเขตของไดโอรามา ต่อมาคือปูนปลาสเตอร์ อันนี้หาซื้อได้ไม่ยากตามร้านค้าทั่วไปน่าจะมี ต่อมาคือต้นไม้ปลอม ซึ่งควรจะหาซื้อไว้ตามที่เราต้องการนะฮะ หาซื้อได้ตาม Shopee หรือ Lazada หรือร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนหรืออุปกรณ์สถาปัตย์และก็ต่อมาคือหญ้าเทียมนะฮะ อันนี้ก็หาซื้อได้ ถ้ามีร้านไหนขายต้นไม้ปลอมเนี่ยก็มักจะมีหญ้าเทียมอยู่ ซึ่งเราจะมาใช้ในการปูพื้นและทำมอสติดต้นไม้ ต่อมาคือสี สีที่เราจะใช้มี3สีคือสีดำ สีน้ำตาล และสีครีม โดยจะมีทั้งสีอะคริลิกและสีโปสเตอร์ ต่อมาจะเป็นอุปกรณ์ที่เราหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ มีทั้งกาวลาเท็กซ์ กาวน้ำ คีม เทปกาว พู่กัน และมีดคัตเตอร์ สำหรับขั้นตอนในการทำก็จะมีดังนี้ อันดับแรกสุดก่อนเลยคือเราจะต้องทำการสเก็ตแบบก่อน ไดโอรามาของเราจะเป็นแบบป่าโซนดิบชื้นนะครับผม โดยจะมีแม่น้ำผ่าตรงกลาง และต้นไม้จะค่อนข้างเขียวสด มีมอสขึ้น ให้ตรงกับธีมของโปเกมอนทั้งสองตัวที่เป็นประเภทพืชนะครับ สำหรับขั้นตอนกระบวนการทำอันดับแรกเราก็จะทำการกรีดโฟมออกมาในลักษณะของวงกลม เราจะใช้ประมาณ3ชั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะกรีดโฟมส่วนที่ยังเหลืออยู่เพื่อนำมาใช้เป็นชั้นหิน โดยเราจะค่อยๆกรีดตั้งแต่ขนาดใหญ่ไปหาขนาดเล็กนะครับผม ซึ่งโฟมที่ผมแนะนำใช้นะครับจะเป็นโฟมอัดหรือไม่ก็โฟมขนาดใหญ่สีขาวที่หาซื้อได้ทั่วไปขึ้นอยู่กับความถนัดของเราถ้าเป็นโฟมอัดเนี่ย จะมีลักษณะค่อนข้างแบนใช้กับงานเล็กหรืองานตกแต่งได้ส่วนถ้าเป็นงานที่มีสเกลที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแนะนำให้ใช้โฟมสีขาวที่มีความหนา ต่อมาเรานำฐานที่เราตัดได้ที่เป็นวงกลมเนี่ยมาติดกาวเราทำการร่างเส้นเพื่อกำหนดจุดที่จะเป็นแม่น้ำจากนั้นนำส่วนที่จะติดเป็นชั้นหินเนี่ยมาประกอบกันโดยการใช้กาวลาเท็กซ์ทิ้งไว้สักพักเพื่อให้แห้งก่อนนะฮะค่อยทำการเลาะช่องเพื่อทำเป็นแม่น้ำอย่างที่เห็นนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็เลาะออกมาแล้วข้อแนะนำนะครับผมโฟมอัดเนี่ยไม่เหมาะกับการใช้กระดาษทรายถูนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้กาวลาเท็กซ์เนี่ยในการปาดเข้าไปเพื่อนำมาติดเข้ากับฐานให้เรียบร้อย รอจนกว่ากาวแห้งนะครับค่อยเริ่มทำในขั้นตอนต่อไป ในการทำงานประเภทนี้จะต้องมีความใจเย็นค่อนข้างสูงนะครับ จากนั้นเมื่อทำการติดทุกส่วนได้แล้วเราก็จะใช้เทปกาวในการติดรอบตัวฐาน และจะทำการปิดตรงส่วนล่างให้มิดชิดก่อนที่เราจะนำไปเทปูนปลาสเตอร์นะครับผม เมื่อเทปูนจนแห้งเราก็จะ ฉีกตัวเทปกาวออกนะฮะ ตอนนี้เราก็จะได้ฐานที่มีปูนปลาสเตอร์เคลือบเรียบร้อยแล้วต่อมา ผมก็ได้ไปทำการหักกิ่งไม้ตรงแถวๆข้างทางนะฮะเอามาทำการเคลือบด้วยสีอะคริลิก คำเตือนนะครับผมสีอะคริลิกเนี่ยจะต้องใช้น้ำมันสนในการทำละลายนะฮะ เราใช้สีอะคริลิกละลายสีน้ำตาลแล้วมาทำการเคลือบที่ตัวกิ่งไม้ที่เราเด็ดมา มี2กิ่งซึ่งมันจะทำให้กิ่งไม้เนี่ยดูสดขึ้น เหมาะกับ ธีมป่าไม้ที่เป็นป่าดิบชื้นนะครับผม จากนั้นนำกิ่งไม้ทั้งสองเนี่ยมาติดตรงจุดที่เราร่างเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้สีโปสเตอร์สีดำเนี่ยลงรองพื้นใส่ฐานทั่วทั้งฐานเลย ก็ ค่อนข้างกินเวลาและต้องรอให้มันแห้งนี่คือภาพหลังจากที่ทำการลงพื้นเสร็จแล้ว เมื่อลงสีดำเสร็จก็จะตามด้วยสีน้ำตาล เราก็จะได้พื้นที่เป็น ดิน ที่มีลักษณะค่อนข้างเป็นดินเหนียวอย่างที่เห็น จากนั้นนำกาวลาเท็กซ์มาผสมกับน้ำร้อน แล้วใช้ไม้ที่มีความแหลมและเล็กในการจุ่มแล้วหยดลงไปตรงพื้น ของฐานเพื่อทำการโรยหญ้าเทียมนะครับผมเราจะทำให้มันเป็นพื้นหญ้าและโรยไว้ตรงต้นไม้เพื่อทำเป็นมอส จากนั้นใช้ต้นไม้ปลอมเนี่ย จุ่มไปกับกาวทีละเล็กทีละน้อยเพื่อติดตามจุดที่เราต้องการนะฮะ เราก็จะได้ ป่าดิบชื้นอย่างที่เห็นซึ่งก็จะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการทำน้ำเทียม โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้นั่นก็คือ epoxy resin ซึ่งที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแบบสูตร1:1นะครับผม เมื่อทำการผสม epoxy resin เรียบร้อยก็จะค่อยๆเทลงไปในบริเวณที่เป็นแม่น้ำ ย้ำนะครับว่าสีต้องแห้งและตัวเรซินเนี่ยต้องไม่ไปโดนโฟมนะครับต้องให้โดนส่วนที่เป็นปูนปลาสเตอร์เท่านั้นไม่งั้นเรซินจะกัด เพราะมันจะมีความร้อนตอนที่ยังไม่แห้ง และนี่ก็จะเป็นสภาพตอนที่เทเสร็จแล้วแต่ ตัวเรซินยังไม่แห้งนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัว นางแบบทั้งสองนะฮะมาวางเอาไว้ในขณะที่ตัวเรซินยังไม่แห้งเพื่อที่จะรอให้มันแห้งแล้วติดเข้ากับฐาน โดยที่ไม่ต้องใช้กาวนั่นเอง หากว่าคุณชอบใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe EP ต่อไปเราจะมาทำอะไรโปรดติดตามได้ในรายการ ToyRannosaurus เย่